สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้พันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์ นาคมาศ ผู้กำกับการสืบสวน 2 พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน 2 ทำการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดข้อหาร้ายแรงให้ได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมนั้น ต่อมาเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2567 เวลาโดยประมาณเที่ยงคืน 30 นาที สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 3 รายได้แก่ 1. นายสงกรานต์อายุ 28 ปี สัญชาติพม่า เชื้อชาติพม่า ผู้ต้องหาคนที่ 1 2. นายพานุเดชอายุ 24 ปี ผู้ต้องหาคนที่ 2 3. นายพงษ์ชัยอายุ 30 ปี ผู้ต้องหาคนที่ 3 พร้อมด้วยของกลาง 1. ยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้าจำนวน 9,426,000 เม็ด 2. รถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อ Honda Freed สีขาวหมายเลขทะเบียน 2 กไก่คควาย 8812 กรุงเทพมหานครพร้อมกุญแจ 3. รถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อเบนซ์สีขาวหมายเลขทะเบียนขไข่งองู 5557 ชลบุรีพร้อมกุญแจ 4. โทรศัพท์มือถือจำนวน 5 เครื่อง โดยกล่าวหาว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้า เป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในชุมชน และเป็นการทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชน สถานที่จับกุมริมถนนปากทางเข้าชุมชนทับแก้วสามัคคี ถนนสงประภา ซอย 7 แขวงดอนเมือง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้ง 3 รายให้การรับสารภาพว่าอยู่ในเครือข่ายปาร์คไทรน้อย โดยจะทำหน้าที่ต่างกันคือขับรถยนต์เฝ้าดูแลเปิดปิดบ้านเช่า หรือนำยาบ้าไปส่งให้ลูกค้า ตามคำสั่งของนายปาร์ค โดยได้ค่าจ้างเป็นครั้งๆไปประมาณ 10,000 ถึง 40,000 บาทแล้วแต่งาน จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบและนำตัวผู้ต้องหาทั้ง 3 รายพร้อมของกลาง มาดำเนินคดีและขยายผลตามกฎหมายต่อไป ตีสมเด็จรายงาน